เป็นนโยบายของท่านนายกสัญญาบุญหลง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ที่มีนโยบายในการที่จะอยากพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดสระบุรี ผมนายรัฐศิลป์มูลสาร ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี เราเจอสถานการณ์โควิดนะครับ สิบเก้า ที่ทำให้เนี่ยเกิดปัญหากับสุขภาพประชาชนมากมาย เราทุ่มงบประมาณไปกับเรื่องการรักษาเนี่ยร้อยกว่าล้าน ท่านมองว่าเอ้าทำไมไอ้เงินร้อยกว่าล้านที่ต้องไปซื้อวัคซีนมาให้กับประชาชนเนี่ยทำไมเราไม่สร้างสุขภาพให้กับประชาชน ท่านก็เลยสร้างคิดนโยบายในการที่จะสร้างเรียกว่าเป็นศูนย์ที่จะให้ประชาชนได้มาออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพ พัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับ คือแทนที่จะหมกมุ่นแต่อยู่การกับการทำงาน ที่เนี่ยเราเปิดนอกเวลาราชการด้วย ก็หมายความว่าเลิกงานเสร็จแล้วท่านก็มาออกกำลังกายได้ เปิดจนกระทั่งถึงสองทุ่ม